สวัสดีค่ะผู้ชมทางบ้านค่ะ วันนี้บอกขายสไตล์ป้าพาผู้ชมทางบ้าน มาอยู่ที่ตำบลสระกระโจมนะคะอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ คือตรงนี้ค่ะ เรายืนอยู่หน้าที่ดินของเรานะคะ จากจุดนี้ออกไปถนนเส้นหลักค่ะ ด้านหน้าของเรานะคะก็คือถนนหมายเลขทางหลวง สามสามสาม ค่ะ จากอู่ทองวิ่งไปด่านช้างนะคะ แล้วก็ถนนเส้นนี้ค่ะสามารถขึ้นเหนือได้ทุกจังหวัดเลยนะคะแล้วก็จากหน้าที่ดินของเราค่ะออกไปหน้าถนนอย่างที่เราบอกค่ะ ระยะทางอยู่ที่ประมาณ สองร้อย เมตรนะคะ เห็นไหมคะ รถวิ่งอยู่นั่นค่ะ เราออกไปประมาณ สองร้อย เมตรค่ะ เดี๋ยวไปดูที่ดินของเรานะคะ ตรงนี้ค่ะ เราจะพาทุกท่านเดินเข้าไปตรงนี้นะคะ ตรงนี้ที่เรากำลังเดินอยู่นี่นะคะ ก็คือถนนสาธารณะนะคะ กว้าง หก เมตรค่ะถนนเส้นนี้คือกว้าง หก เมตร เห็นไหมคะ ที่มองเห็น รถเราจอดอยู่นั่นค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน นี่ค่ะ ตอนนี้เราพาทุกท่านเข้ามาถึงที่ดินของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านชมนะคะ แต่ละแปลงว่ามีเนื้อที่เท่าไหร่ ที่ดินตรงนี้ ตรงนี้ที่แบ่งเป็นล็อกเอาไว้ทั้งหมด ทั้งหมดมีเจ็ดแปลงนะคะ แต่ละแปลงเนื้อที่จะไม่เท่ากันค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาดูนะคะว่า เนื้อที่ หนึ่งงานครึ่ง หนึ่งงาน แล้วก็สองงาน ราคาเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน แล้วนี่ค่ะที่เรามองเห็นอยู่นี่นะคะ เป็นถนน ถนนกว้าง หก เมตรนะคะ แล้วก็ ที่ดินแต่ละแปลงจะมีเสาไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงที่ดินทุกแปลงเลยค่ะ แล้วก็เป็นถนนตัดผ่า ตัดผ่าเข้าไปแบบนี้นะคะ ที่ดินของเราจะอยู่ทั้งซ้ายและก็ขวาค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้าไปเริ่มชมจากแปลงข้างในออกมานะคะ เพราะว่าแปลงข้างในค่ะ ราคาจะถูกกว่าด้านนอกนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน ค่ะ ตอนนี้เราก็พาทุกท่านเดินเข้ามาตามถนนสาธารณะกว้าง หก เมตรนี่นะคะ เดินเข้ามาถึงข้างในสุดค่ะ ก็คือแปลงที่อยู่ข้างในสุด วัดจากรั้วตรงนั้นนะคะ เสาไฟฟ้าตรงนั้นค่ะ แล้วก็มาตรงที่เรายืนอยู่ค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ หน้ากว้างของที่ดินค่ะ ประมาณ ยี่สิบห้า เมตรค่ะ วัดจากตรงรั้วขาวๆนู่นค่ะ แล้วก็มาถึงตรงที่เรายืนอยู่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มาด้านนี้ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะคะ ด้านข้างก็จะขึงลวดไว้แบบนี้ค่ะ แปลงนี้เป็นแปลงข้างในสุดก็ค่อนข้างที่จะรกนิดนึงนะคะ แต่ว่า แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็เป็น เป็นไม้เป็นพุ่มนะคะ ไม่ใช่ต้นไม้ใหญ่นะ ก็คือก็ก็จะรื้อง่าย ก็จะรื้อง่ายและอีกอย่างค่ะ ที่ดินแปลงนี้ค่ะ ต่ำกว่าถนนนิดเดียวเองนะคะ ต่ำกว่าถนนที่เราเดินเข้ามานะคะ นิดเดียวเอง เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเดินเข้าไปดูด้านในนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นเป็นลักษณะว่าป่ากฐินนะคะ ก็คือรื้อง่ายรื้อง่ายถางง่ายนะคะ ถ้าท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้ค่ะ เนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งงานครึ่งนะคะ เจ้าของที่บอกขายในราคา สองแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ เนื้อที่ หนึ่งงานครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปให้น้องปอให้รายละเอียดอีกครั้งค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
พาผู้ชมมาอยู่ที่ไหนนะ
อาอยู่
ตำบลสระกระโจม
ใช่อำเภอดอนเจดีย์
จังหวัดสุพรรณบุรีเนาะ
จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
คือที่ดินแปลงนี้ กว้างเท่าไหร่นะที่ดินแปลงนี้
กว้าง ยี่สิบห้า เมตรค่ะ
กว้างประมาณยี่สิบ
โดยโดยประมาณนะคะ โดยประมาณ
โดยประมาณนะ
ค่ะ
ราคาเจ้าของที่บอกขายเท่าไหร่
สองแสนเจ็ดค่ะ
สองแสนเจ็ด
ใช่
สองแสนเจ็ดหมื่นนะคะ ที่ดินแปลงนี้ค่ะเนื้อที่งานครึ่งเนาะ
ใช่
งานครึ่งสองแสนเจ็ดค่ะ อย่างที่เราบอกค่ะ เส้นทางเข้าออกค่ะ ติดถนนเส้นหลัก ถนนเส้นหลักถนนหมายเลขตองสามนะคะ หมายเลขตองสามคือที่ดินแปลงนี้ค่ะ เนี่ยสวยงามมากเลย ถ้าท่านใดสนใจนะคะ โทรมาสอบถามได้นะคะ ราคานี้บอกเลยนะคะว่าถูกมากเลยค่ะ
โอเคนะคะ ถ้าท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้ค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวาค่ะ หรือว่างานครึ่งนะคะ ราคา ราคา สองแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ โทรมาสอบถามได้นะคะ ก่อนจากการค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามค่ะ ตามกันต่อนะคะ ว่าคลิปหน้าเราจะพาทุกท่านไปที่ไหนอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ